สวัสดีครับ
อ่า
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีคุณพ่ออุดมนะครับ
พ่ออุดม
โอ้ย ออกลาวก่อนเนาะจั่งซั้นก็
ผู้ใดก็ฝันพ่อที่ว่าฝันเห็นสัตว์
ฝัน อันพ่อฝัน แต่ว่ามื้อนั้นก็ฝันแล้วเดะ
ฝันว่าแล้วเว่าให้ฟัง
หากหากบ่ได้บอก
อืม
ลืมแหม
ลืมบอกติ
บัดนี้เลยไปสอนให้แม่ฟังว่า
พ่อเอาแม่ดอกเนี่ย
อือ
โอ้ย ลืมบอกกัน
ให้พ่อเอาเอาแม่ดอกเนี่ยพ่อ
เอาแมสออกแน่พ่อ
เอาแม่ดอกนะ
มันบ่สวย
บ่ ครับ
หน้าบ่สวยบ่รอ
เออบ่รอเนาะ
ไม่เห็นความหรอ
มันบ่รอ
ครับโอเคเอาบอกความฝันต่อครับพ่อ
ฝันอยู่งวดบางหนึ่งอะแต่ว่าลืมบอกกัน ผมฝันฝันว่าแต่เห็นบ้านเก่าซื่อ
บ่ได้บอกซ้ำ
ก็เลยว่าให้เก้าเก้าบนเนาะบัดนี้อั่นฝันว่าเขาเอาเงินให้20บาทฝันบ่ได้เว้าให้ฟังซะให้ให้อยู่ในสากเนาะมื้อนั้นผมลืมก็เลยสอนให้แม่ฟังว่าหัวเขาบ่ได้บอกบ่ได้ลงอั่นให้
ค่ะ
FC ฟังว่าฝันเห็นเขาเอาเงินให้20บาท
บ่ได้เล่าบ่
มันออกมันออกไปแล้วพ่อสองศูนย์สอง
พอดียามมื้อแลงนั่นน่ะยามมื้อแลงมามันก็มาออกมื้อนั้น
เสียดายบ่บัดนี้
เสียดายอยู่นั่นล่ะแต่ว่าก็
บ่ได้เล่าให้ฟังเสียดายบ่
ก็อย่ามันดอก
อืม
กระยาเนาะพ่อเนาะเนาะออกไปแล้วเนาะศูนย์สองเนาะเอาไหมพ่อเอาไหม
ไปยามัน
แต่ว่างวดนี้นั่นฝัน
ครับงวดนี้ฝันตรงไหนครับพ่อ
คนสามคนเนาะยืน ยืนเรียงกันเดะยืนเรียงกันอยู่บัดนี้พอดีว่ามันเขาสินั่งลงบ่แม่นบัดนี้คล้ายๆเขาย่างไปย่างไปคืนไปลอยไปเลยแหมลอยไปว่าสิลงมาก็บ่เห็นลง
ค่ะ
นั่นล่ะมันเท่านั้น
ความฝันน่ะนะ
คิดว่าความฝันนั่นล่ะ มันกอดกันขึ้นไปเลยสามคนแหม
ค่ะ
โอ้ยเลขมันจะมากัน เขาสามตัวแล้วของพ่อนี่
มันกดกันมา
เออเขาสามตัวแล้ว
มันไปนำกันเลยแม่ก็เลยห้อยกันตีก็ตี กอดก็เก้า
กอดเก้า
อืม
บัดนี้อั่นร้อยอั่นหอมันก็ต้องห้าหรือหกเนาะ
ครับ
คนสามคนแหม
เก้าห้าหกเอ้ยเก้าห้าสาม
เก้าห้าสามเก้าหกสามไปจั่งซี้แหล้ว
โอ้โห
เก้าห้าสามเก้าหกสาม
แต่ว่ามันหอมันไปนำกันเลยแหมแต่ว่ายืนยืน
เก้า หอห้าหอหกแล้วพอเนาะ
ยืนกอดกันขึ้นไปเลยเดะ
กอดกับเก้า
ลอยไปเดินไปคือจั่งอั่น
ค่ะ
จั่งนกจั่งอันนี้แหม
คนเฒ่าคนหนุ่มเหรอพ่อ
ปานกลางนี่ล่ะ
อืม
ไว้ไว้อั่นแต่ว่าว่าแม่นบ่าวสาวเขานี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เก้าห้าสาม
แต่ว่ากอดกันจับกันไปจั่งซี้ล่ะทุกคนก็จับกันขึ้นไป ยืนเรียงกันเดะยืนเรียงกันลอยไป
ข้างบนเนาะค่ะเนาะ
ฝันตอหมวดหรือฝันใหม่พ่อ
คันมันเป็นก็เป็นคันมันเป็นก็เป็นข้างบนบ่เห็นลงซ้ำเดะบัดนี้
อืม
งวดนี้บ่พ่อ
หายไปเลยแหมม่วนนี่แหม
งวดนี้
หอขึ้นถึงฟ้า
โอ้ขึ้นเทิงฟ้า แต่ว่า
กอดกันสามคน
ถ้าบ่แม่นย่างขึ้นไปสูงขึ้นไปเพราะคันแม่นอั่น
ลอยขึ้นไปเลย
นั่นก็สิฟังประมาณเส้นหนึ่งไปจั่งซี้ล่ะ ขึ้นไป
ขึ้นไป
แต่ว่าบัดลงก็บ่เห็น ว่าสิเห็นลงก็บ่เห็นลง
ตีเป็นเลขได้บาทนี่ตีเป็นเลขได้บาทนี่
มัน คนจับกันเนาะมันจับกันขึ้นมันก็สิ
กอดกับเก้าแล้วแล้ววะ
มันก็ต้องกอดกันล่ะเพราะว่ามันมันเรียงกันมันไปนำกัน ยืนโตติดกันเลยแหม
ไปลองกันน้ำกันลองซอง
อืม
กอดข้อกันไปอ้อมลอมเลยบ่
ขึ้นไปไปจั่งซี้ล่ะ ไปลงไปจั่งซี้ไปแล้วบัดนี้หายไปเลยบ่บ่เห็นลงว่าว่ามันสิลงก็บ่เห็นลง
ค่ะ
มันก็คันมันลงมันก็สิเป็นลางเป็นหยังไปเนาะอันนี้มันบัด
เป็นเทิงบ่พ่อ
มันขึ้นไปเทิงมันบ่เห็นลง
อันนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วบ่พ่อ
แม่น
เหาะขึ้นไปแล้วบ่มีลงเลย
บ่บ่เห็นลงเลยแหม
ขึ้นแล้วขึ้นเลยว่าซั่นพี่น้อง
อืม
มันสิคันแม่นเป็นก็เป็นบนแหล้วคัน
หอขึ้นหอขึ้นเทิงฟ้าไปเลย
แต่ว่าคันมั่นใจก็มีแต่เป็นหกสามหรือสามหกห้าสามสามห้าไปจั่งซี้แหล้ว
อืม
มันว่า
ขึ้นแล้วขึ้นเลย
คันเป็นสองตัวเดะนี่
ครับสามตัวแล้วพ่อตีเป็นตัวใดก่อนครับ
มันแนวมันขึ้นไปนำกันว่ามันกอดกันขึ้นไปเนาะก็สิมันเก้าไป
เก้ายังพ่อ
เก้าหกสามเก้าห้าสามไปซั้นตั่ว
เก้าหกสามเก้าห้าสาม
แม่นแล้ว
อืม เก้าหกสามเก้าห้าสาม
หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าอั่นสูตรเก้านั้นมันบ่มีดอกงวดนี้ มันเป็นเลขอั่นต่ำต่ำอยู่เดะกลางกลางอยู่เดะ
ค่ะ
หน้าพ่อนี่แต่ว่าคันตามคันคิดคำนวณสูตรน่ะมันสิได้สี่หลักสิบซ้ำแต่ว่ามันคือจั่งสิมาฝันคือเป็นฝันไปจั่งซั้นคันบ่แม่นสี่สี่มันสิไปลงล่าง
อืม
มันสิเป็นสี่สี่สี่หก
สี่สี่สี่หก
สี่ห้าไปจั่งซี้แหมคันแม่นลงล่างคันแม่นคันแม่นคันแม่น
สี่ห้า
สี่ห้าสี่หก
ล่างต้องไป อั่นตามหลักสูตร
สี่สี่สี่ห้าสี่หกบ่ค่ะ
แม่น
อืม
ถ้าเป็นลางเด้
ถ้าเป็นล่างแหม
ถ้าเป็นล่างมันบ่อันนี้
มันมันสิเป็นหลักสิบหลักสี่ให้หลักสี่ซะแหมล่ะคันมันคันมาเพราะว่างวดมื้อหนึ่งมันมา
สี่อยู่หลักสิบ บ่
มันมาเป็นเป็นเจ็ดหลักสิบ
ฝันฝันผสมสูตรบ่
แต่ว่าอั่นฝันต่างหากดอก
สี่
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นสูตรว่าคืองวดนี้ว่าต่อไป มันเคย มันเคยได้นะคันตามสูตรน่ะ
ค่ะ
สูตรได้สี่บ่พ่อ
แต่ความฝันของพ่อคิดว่ามันอยู่ข้างบนแม่นบ่ครับ
อยู่ข้างบนแท้เพราะว่า
ครับเพราะว่ามันลอยขึ้นจังซี่บ่ครับ
บน
ล่างนะพ่อ
คันคันอันหนึ่งนั่นติ
ครับ
ให้เป็นแปดแปดห้าสามก็ได้ เพราะว่ามันคนแปดมันติดกันนะคันบ่เป็นเก้าก็มันเป็นแปดหลักร้อย
แปดห้าสาม
แม่น
แปดหกสามไหนอยู่พ่อ
แปดหกสามแปดห้าสามนี่
ครับ
อันนี้เขาเปลี่ยนเฉพาะหลักร้อยเนาะหลักร้อยหลักร้อยนี่เอาแปดก็เอาเก้า
แม่นแต่ว่าหลักร้อยนั่นพ่อบ่มั่นใจแต่ว่าหลักไอ้สิบหลักหน่วยนี่มันคือว่ามันสิคันบ่มาสามก็มาบ่สามก่อนก็แม่นมาห้าก่อนก็บ่ห้าก่อนก็เป็นหกก่อนมันเพราะว่ามันหอคำว่าหอนี่มันหอห้าหอหกนี่นะ
แม่นครับ
ค่ะ
หอห้าหอหก
นี่ล่ะมันเลยตีตีเป็นสอง
หกสอง
อย่างแหม
พี่น้อง
มันไปไปตีเอาตัวเดียวบ่ได้แหม
แปลงปริศนาออกมาให้มันได้เนาะ
แม่น
เอาถือว่ามาตามโค้งสุดท้ายของคุณพ่อเลย
ที่ ที่มันมันน่ะ
ครับ
ที่มันมันก็คือห้าสามสามห้าเลยนะ
อือฮึ
ครับ
มันมันที่สุดบ่พ่อ
วงกลมบ่
มันมันที่สุด
แม่นพ่อมักตัวนี้เลย
ห้าสามสามห้า
มักหาสาม
มันมัน
เขียนไว้นะมันมัน
มันมันเขียนแน่มันมัน
เออ
มั่น
อืม
มัน
ข้างหน้าพุ่น
ตัวมันมัน
มั่นใจล่ะ
มั่นใจ
เออ มั่นใจล่ะตัวนี้ห้าสามสามห้า
มัน มันใจตัวได้ก็พ่อ
ห้าสามสามห้า
เบอร์โทรเราลงแม่
หาสามสามห้า
เดี๋ยวทำเอาล่างนะพ่อที่ว่าเป็นเป็นสูตรหวยคำนวณของคุณพ่อแบบอมตะล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ
ล่างนี่พ่อให้ไปหลักสิบตัวตัวเดียวคือสี่
จับคู่มาเลยพ่อ
จับคู่นี่มันมีสี่สี่
ซีซี
ล่างอย่างเดียว
อ่า
ตัวใดพอล่างอย่างเดียว
สี่สี่แล้วก็สี่ห้าสี่หกนั่นล่ะ
สี่สี่สี่ห้าสี่หกอันนี้จะเป็นเลขล่างของพ่อนะคะสี่สี่สี่ห้าแล้วก็สี่หกนะคะพ่ออุดม
ถือว่าสรุปนี่แค่นี้เนาะครับเนาะ
เอา
ครับ
พ่อครับขอเบอร์โทรนะครับ เบอร์หยังก่อนครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามเก้าสาม
สาม
สาม
สามเก้า
เก้าสาม
เก้าสาม
สาม
แปดเก้าสี่หกเออ นี่
เก้าสี่
ฝันเห็นโทรศัพท์คิดพ้อแล้วบัดนี้ฝันเห็นโทรศัพท์เพอีกเดะ
แปดเก้าสี่หก
แม่นแปดเก้าสี่หก
โทรศัพท์เพ่
เออคิดพ้อ <laughs> คิดพ้อแล้วบัดนี้
มีสี่หก
เลขออก
อืม
นำบ่ค่ะ
ฝันว่าโทรศัพท์นั่น
สี่หกก็มี
วงกลมสี่หกครับสอง
ซ่าเลย
สี่หก
ตัวล่าง
สี่หกข้างล่างวงกลมเลยเพราะว่าเราฝันเห็นโทรศัพท์พร้อม
ก็สี่หก
โทรศัพท์เฮีย
เออ
เออ เบอร์โทรศัพท์ก็สี่หกพอดี
โทรศัพท์เพ่ค่ะ
โอ้ย
บาดนี้
โอ้มา
เป๊ะเลยเนาะ
มามาเว้าเรื่องโทรศัพท์คิดพ้อเลย
เออ เบอร์โทรศัพท์ก็สี่หกพอดี
นี่ล่ะมันมันสิฝัน
ในสูตรพ่อก็มี
มันมาพร้อมพร้อมกันกับบันหอนี่ล่ะ
สี่หก
ค่ะ
ความฝันเกี่ยวกับ เบอร์โทรศัพท์พร้อม
เน้นไปสี่หกบ่พอลาง
แม่น
เอาโชว์
โทษโทษเลยบ่
โทษเลย
โทษนึกว่าโทษ
บ่โทรนั่นให้ FC เพิ่นโทร
อ่ะ
อันนี้โชว์
โชว์
โชว์ตัวเลข
946เด้อ946 เด้อ
หืม
อืม
นะ
ฮะ
นี่หยังก็พ่อ
อิหยังแล้วว่าหยัง
มันเก้ากับหกก็ตัวเดียวกันมันอยู่นำกันเด้อ
อ๋อหมายเลขโทรศัพท์
อืม
946เด้อ
โอ้เบอร์เบอร์เบอร์โทรศัพท์เก้าเก้าสี่หกลงไทย
เออมันอยู่นำกันเด้อนั่น
เก้าสี่หกเด้อ
หาเพิ่มเติมให้นะครับ
ว่าจะไดก็พ่อ
อืมไม่ต้องเพิ่มครับไม่ต้องเพิ่ม
ไม่ต้องหรอกมันเอา
มาต้องเพิ่มเนาะ
ครับ
มัน
เอา
ขีด
เบอร์โทรศัพท์เนาะ
มันสามตัวอยู่แล้วน่ะ
ขีดโทรศัพท์นี่
เก้าสี่หกเด้อเก้า
พยานยัน
อย่า
สี่
เป็นเออ
ลืมเก้าสี่หกแล้วว่าเบอร์
หกเด้ อ
อย่า
โทรเรา
โอเค
ลืมเก้าสี่หกนะคะพ่ออุดมว่า
อย่าลืมนะครับเนี่ยเก้าสี่หกเป็นเบอร์โทร
เพราะว่ามันสะเลยแหม
โทรศัพท์พัง
ครับ
คิดพ้อแล้วบัดนี้
โทรศัพท์สะพังค่ะ
อืม เอานั่นอู้ตัวเลขตัวนี้ละขาวเลยทีนี้
อืมยายไผ่ยาย บ่เป็นหยังเอาพอเบิ่ง
อืม
แสงสว่าง
ได้อยู่
แสงสว่าง
มองมองแจ้งมองมืดเอาเอาหัวบังไว้ก่อน
ครับ
อายับยับไปยืนบังเงาเนี่ย
บังไงบ่ เออ เอา
นี่ละเอาหัวบังแล้วนั่น
เออพ่ออยู่หันละพอดีแล้ว
อืม
เออโอกโยกหน้ามานิดเดียว
มันกล้องซับบัดนี้
พอดี โอเค ช็อกโกแลตนี่ลืมกดพี่น้อง
เอาแคบแคบพี่น้อง
อย่าลืมเบอร์โทรพ่อเด้อแล้วว่าเก้าสี่หกบังหัน
แคปเลยแคปเลย
ครับ
ว่าจะไดก็พ่อ
ฝันเห็นฝันเห็นโทรศัพท์เพเด้
ค่ะ
เปเลย
โทรศัพท์เพ
เออ มันมันก็เข้ากับสูตรบ่ซั่นแต่ว่าบ่ได้บ่ได้คิดพ้อดอกว่า
พ่อถือดีๆอย่าเอามือบังจ้า
ครับ
ยกขึ้นนิดนึง
อาจจะสรุปให้นะครับ เป็นเลขความฝันนะครับ ของคุณพ่ออุดมนะครับ คุณพ่ออุดมเอาบนอย่างเดียวนะครับสำหรับแนวทางความฝันนะครับ 963 953 863 853 นะครับสองตัวให้ตัดวินวินเอาด้วยครับเด้อ63 36 53 35 นะครับอ่ะสำหรับแนวทางรางเป็นเลขสูตรหวยคำนวณอมตะนะครับ 44 45 และ 46 นะครับ เป็นสูตรของคุณพ่อนะครับเฮ็ดมาแตะโดนนะครับ สูตรนี้ของพ่อนะครับ ย้ำอีกครั้ง 44 45 และ 46 นะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ 46 เม็ดเดียวนะครับ
คันถ้ามันมาอั่นคือหลักสิบคือสี่เลยล่ะบ่พ่อเพราะว่ามันเคย
มั่นใจหลักสิบ
มันเคยเข้าเดะคันมันมาจั่งซี้
สี่ วิ่งสี่เลยพี่น้อง
ครับ
เออวิ่งคือว่าวิ่งสี่หลักสิบนั่นแหล้วคันตามสูตรมัน
ฟังคุณพ่อคนเบาด้วยครับเด้อ FC มาติดตามนะครับ
มันมีอยู่สองงวดหรือสามงวดให้ไปมันมันเข้า
ลักสิบบ่พ่อ
แม่น
สิบมาตัวใดพ่อ
เพราะว่าสิบมาสี่นี่ล่ะ
สิบมาสี่แท้แน่นอนบ่พ่อ
แม่น
จักเปอร์เซ็นต์พ่อ
มันก็มันก็เข้ากันกับเลขโทรศัพท์อีกนะ
ครับ
โทรศัพท์ก็มันก็อ้างกับเพมันก็ยุบกับพื้นซะแหม
ถ้าแม่นลักสี่มานี่พ่อว่าสี่หยังจ้ะ
พ้อ
สี่เน้นๆไหมสี่หยัง
ถ้ามักอีหลีก็คือสี่หกนี่ล่ะ
อืม
กับสี่เก้าเด้อ
สี่หก สี่หกสี่เก้านะคะ
สี่หกกับสี่เก้า
เออมันมันเพราะว่ามันอยู่นำกันอยู่
ถ้าสี่มา
โอเค พอหามานิดนึง
หันมานิดนึงค่ะ
โอเคช็อกโกแลต
แคปแคปแคปไปต้องแคปเลยแคปเลยเฮงปังปังๆครับ
แคปหน้าจอได้ป่ะเนี่ย อ่ะถ่ายรูปกันพี่น้องแคปไปเด้อพี่น้องเด้อ
จบแล้วบ่ทั้งนั้น
จบแล้ว
โอเค
โอเค มา
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ